ไอ้หนูตัวแรกแม่งจำได้นิดเดียว มันไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่ เป็นต๊อปต๊อปหยุดป่ะ
หาหนูตัวอื่น
เขาหาหนูตัวอื่นจริงๆ เขานั่งดูไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอพันธุ์ที่มันดมเก่ง แล้วเป็นพันธุ์ท้องถิ่นของแทนซาเนียด้วย ไปเออใจไปเจอไอ้พันธุ์ไปแกะชื่อ Giant Pouch Rat เป็นหนูพุงใหญ่
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่ด้วย แล้ว train หนูจริงๆ อยู่ในแลบของมหาลัยตัวเองอยู่พักหนึ่งเลยทีเดียวอะแล้วแบบพอมันจำได้จริงๆอะเขาก็เลย test จริง แล้วก็ work จริง ตั้งองค์กรของตัวเองชื่อ Hero Rats หรือ เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็น Apopo ละผลที่เกิดขึ้นคือ ข้อดีถ้าคุณเทียบของหนูของน้องสุนัขกับ Metal Detector คุณเห็นข้อดีของหนูอะไรบ้าง
ถูก
แม่งโคตรถูกชัวร์ๆอ่ะ มีอะไรอีก เร็วเล็ก
แล้วก็ไปได้ไกล
ไปได้ไกล เหยียบกับระเบิดตายปะ
ตัวเบา ไม่ตาย
แม่งไม่ตายด้วยครับ เพราะมันเบาเกิน เออ solution นี้ <laughs> อะไรนะ
ระเบิดก็ไม่ตายครับ
กลัวกลัวน้องไปเหยียบนี่แหละ ชื่ออะไรนะครับ เออ เจอมังคุดเหยียบนี่แหละ จะตายเอา ถามว่า solution นี้ work ที่แทนซาเนีย work ประเทศอื่นปะ work ครับ จริงๆแล้วบาสได้เงินมาทำเมืองไทยด้วยนะ แต่ว่าสถานการณ์บ้านเรายังไม่สำสำสงบสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุยคุยเขาหลายรอบแล้ว เขาจะลงที่ชายแดนชายแดนไทยเขมร มันจะมีหนูวิ่งวิ่งวิ่งกันอยู่ เออ อันนี้ไม่รู้อ่ะ อันนี้ไม่ได้คุยกันละเอียดขนาดนั้น คุยกันแค่ว่าเขาหาเงินยังไงอะค่ะ
กินระเบิด
อันนี้พี่สนใจ
กินระเบิดไม่เหมือนกัน
ค่ะกลิ่นระเบิดไม่เหมือนกัน เฮ้ยระเบิดมันผลิตไม่ มันมันที่ผลิตมันมันเขาเรียกอะไรคะ มาจากไม่กี่ประเทศ แล้วก็มีส่วนผสมในไดนาไมต์ basic เหมือนกัน ฉะนั้นดมไดนาไมต์อย่างเดียวก็ได้ ครับผม หนู cost ของหนูตัวละต่อเดือนห้าปอนด์ห้าปอนด์ห้าปอนด์เท่าไหร่วะ
ห้าปอนด์
สองร้อยสามร้อยบาท ไม่เกิน ถูกปะล่ะ
สองร้อยสามสิบ
สุดๆ เราวันหนึ่งก็ตั้งห้าสิบถึงเจ็ดสิบเมตรนะคะวันหนึ่ง แต่ค่ะ เอาไหมใครอยากสปอนเซอร์หนูปะพอยังเล่าพอยัง เอาอีกปะพอพอแล้วเนาะ เอาอีกเหรอ
สนุกดีฮะสนุกดี
ก็เรางานของอโชก้าที่ทำมาสามสิบปีคือไอเนี่ยค่ะ หาคนที่บ้าๆบอๆคือมีใจอ่ะ แล้วทุกคนที่คุยกันนะถ้าถ้าแบบเราเห็นเห็นท่าว่าเอ้ยคนนี้ท่าทางจะเจ๋งว่ะอะไรเงี้ยไอเดียเจ๋งอะแต่ยังจะทำไม่ไม่สำเร็จอะไรเงี้ยไอเดียเจ๋งเนี่ยที่เราดูก็คือว่าไอ้ที่คุณคิดอะใหม่ไหมเพราะถ้ามันไม่ใหม่มันไม่เปลี่ยนอะไร ถ้าต๊อบฟังเรื่องฟังเรื่องเดิมๆซ้ำๆซ้ำๆอะเราตื่นเต้นปะ
ไม่
เราถ้าฟังเราฟังเรื่องใหม่เราจะเกิดการตื่นเต้นถูกปะแล้วเราตื่นเต้นคนก็จะสนใจสนใจก็อยากจะร่วมอยากจะสนับสนุนฉะนั้นเนี่ยที่เรามองหาคือคนที่เป็นผู้ประกอบการสังคมเนี่ยต้องแบบเมเดียใหม่สองคือแม่งต้องบ้าอย่างเงี้ยคือลูกต้องเป็นอะ หรือว่าตัวเองต้องบ้าหนูมาตลอดชีวิตไม่งั้นมันมันจะเอาแรงจากไหนมาทำอ่ะ ใช่ป่ะคะถ้าคุณเกิดอยู่ดีเพอร์เจอร์ขึ้นมาหนูก็ไม่เคยเลี้ยงกับระเบิดก็ไม่เคยสนใจลูกก็จะมาทำอันเนี้ยถามว่าถ้าเจอปัญหาแรกเนี่ยมันจะเลิกไหม มันเลิกอยู่แล้วนะครับฉะนั้นไอเดียใหม่แล้วก็ต้องมี background ว่าทำไมคนคนนี้ถึงทำเรื่องนี้ นะครับแล้วก็อาจจะต้องเคยมีความเป็นผู้ประกอบการมาบ้าง เราไปดูตรงไหนรู้ป่ะ เราไปดูว่าตอนมันเด็กๆอ่ะมันเคยสตาร์ทอัพไหมมันเคยทำหนังสือพิมพ์ในโรงเรียนป่ะ ถ้ามันไม่เคยเนี่ยมันไม่มีเขาเรียกอะไรความเชื่อหรือประสบการณ์การเป็นการสตาร์ทอัพหรอกนะคะแล้วก็สนับสนุนไปให้เงินไปเลยสามปี ก็คำนวณไปว่าถ้าเป็นท็อปเนี่ยลูกลูกสองเมียสามอย่างเงี้ย ท็อปต้องใช้เงินเท่าไหร่ท็อปก็เอาตังค์ไปท็อปท็อปจะได้โฟกัสกับงานที่ท็อปทำ นะครับ แล้วแล้วคนเหล่านี้นะครับเขาไม่เคยตามหาเงินนะครับเขาบ้าของเขาไปครับ คนที่มีเงินและมีอาจจะมีสื่อในมือต่างหากที่พยายามจะไปหาเขาให้เจอ นะครับเสมอนะครับฉะนั้นถ้าน้องทำอะไรดีๆเนี่ยน้องไม่ต้องวิ่งครับเดี๋ยวจะมีคนไปหาน้องเองจนเจอ ไม่ต้องเสียเวลานะครับโฟกัสทำในสิ่งที่ตัวเองสนใจไปเถอะ นะครับ ทีนี้เนี่ยด้วยความที่เราคุยเรื่อง Active Citizen ใช่ป่ะ พี่เล่าเฉยๆมันก็โคตร passive เออทีเนี้ยจะทำให้มัน active ยังไง
อืม
เออน้องพอเข้าใจแล้วว่าพี่ทำอะไรนะ เล่าไปแล้วสองคนจะเล่าต่อก็ไม่รู้จะเล่าใครดีสไลด์หายไปแล้ว
วิกิพีเดียไงครับ
ฮะ
วิกิพีเดีย
วิกิพอเหอะ
อ้าว
วิกิพีเดียก็รู้จักอยู่แล้วไงเล่าไหมเหนื่อย ใช่ป่ะ ท่านั้นถ้าจะให้น้องๆ active ก็คือว่าพี่ก็หยุดพูดแล้วรอน้องถาม เออ เราจะได้ active ถามอะไรมาถามมานี่ก็พอจะรู้แล้วนี่ว่าพี่ทำอะไร
มันถามได้เลยปะ ปาแค่สงสัยว่าไม่ไปที่ชายแดนครับชายแดนแล้วเหรอ
ไปก็เนี่ยครับรอสถานการณ์สงบเนี่ยครับ ทั้งสถานการณ์ชายแดนทั้งสถานการณ์ประเทศเราเนี่ยครับ ประเทศเรามันขึ้น warning ตัวเริ่มเลยในสถานทูตทุกประเทศเนี่ยใครจะมา ใช่ป่ะ หนูมันยังไม่กล้ามาคิดดูดิ อ่ะถามครับ ไม่งั้นก็ปิดกันตรงนี้เลยอ่ะจบกินข้าวสนุกสนาน ไม่ต้องทำแล้ว active อ่ะ citizen
แล้วเราจะไป active ที่นี้ได้ยังไง
passive หมายความว่าไงอธิบายชัด
คือเรากำลังทำ active อะไรนะ citizen มันมันแปลว่าอะไรมันคือไม่ผมผมไม่ get ว่ามันแปลภาษาอะไร
แล้วแกทำมาได้ไงวะ
ไม่ไม่
อันนี้ไม่เกี่ยว
เกี่ยวฮะ
อ้าวไม่รู้ดิอันนี้เกี่ยวป่ะอันนี้ทำเรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องไม่ได้นะ
เออแล้วแม่ย่านางไม่เกี่ยวกับ Active Citizen ใช่ป่ะ
เดี๋ยวผมยังไม่เข้าใจว่า Active Citizen แปล
คืออะไร
มันแปลแปลว่าอะไรแต่ผมรู้ว่าพี่ทำงานอะไร
มีใครที่ก่อน เออมีใครที่ก่อนมาอันเนี้ย Google เข้ามา Active Citizen ก่อนป่ะ เออไม่ต้องสนใจเนาะเดี๋ยวคงต้องมีคนบอกเราสักคนหนึ่งแหละโอเค เออใช่ป่ะ Active มันตรงข้ามกับ
Passive
Passive ใช่ Passive คือ อยู่กันนิ่งๆเฉยๆเป็นจ่าเฉยเป็นไทยเฉยใช่ป่ะ Active ก็ตรงกันข้ามคือ
ลองมือทำ
เออทำอะไรสักอย่างอะ ซี เอส อาร์ ย่อมาจาก S เออ Corporate Social Responsibility ตอนนี้คนที่ทำ ซี เอส อาร์ คือภาค
ชน
เอกชนภาคธุรกิจใช่ปะคือบ้านเรามีสามทุกประเทศมีสาม sector business sector government sector แล้วก็ social sector หรือว่า people sector ถูกปะ ซี เอส อาร์ เนี่ยคืออันนี้กลับไปย้อนย้อนกลับไปใหม่ ใช้บอร์ดไม่ได้ไม่เป็นไรคือคือโมเดลของการทำงานในโลกใบนี้มันจะมีสองฝั่งสุดๆนะคะฝั่งแรกเนี่ยคือเป็น business sector ถามว่าภาคธุรกิจทำทำทำมาหากินดำเนินงานไปเพื่อ
มันเลี้ยงตัวเอง
ก็คือทำกำไรหรือว่าหาเงินอะและอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยคือฝั่งที่ทำเพื่อสังคมไอ้พวกมูลนิธิองค์กรสาธารณประโยชน์สภากาชาดคืออยากจะแก้ปัญหาสังคมถูกป่ะเออทีนี้เนี่ยโลกเราเนี่ย ปัญหามันมีทั้งสองฝั่งเลยเวลาที่มันเป็น extreme model แบบนี้ครับก็คือว่าภาคธุรกิจเนี่ยทำมาหากินไปถ้าเรามีถ้าเราเจอธุรกิจที่เขาไม่ค่อยดีอ่ะเขาไม่รับผิดชอบต่อสังคมเนี่ยเขาก็อาจจะใช้แรงงานเด็ก ใช้แรงงานค้ามนุษย์ที่ประเทศเรากำลังมีปัญหาอยู่ทำลายสิ่งแวดล้อมถูกป่ะครับ ถูกป่ะแล้วมันมีเยอะมากพอที่แบบทั้งโลกบอกว่าไม่ไหวแล้วนะจ๊ะธุรกิจจ๋าถ้าธุรกิจไม่ดูแลสังคมอย่าง เอส ซี บี อย่างเงี้ยมีตั้งมูลนิธิของตัวเองเลยเพื่อดูแลสังคมถูกป่ะแต่ถ้าคุณไม่ทำเลยนะโลกนี้มันอยู่ไม่ได้นะ ขณะเดียวกันภาคสังคมเหมือนกันถามว่าวันหนึ่งน่ะ Red Cross หรือว่าสภากาชาดเนี่ยไม่มีเงินบริจาค เขาทำเรื่องบริจาคเลือดไม่ได้แล้วทำเรื่องช่วยภัยพิบัติไม่ได้แล้วเนี่ย โลกนี้ลำบากประเทศเราลำบากวะ ลำบากแต่ว่าปัญหาคือเนี่ยโมเดลมันเป็นแบบ บริการอะแล้วก็รอเงินบริจาคเนี่ยมันก็ไม่ ทุกอย่างเป็นไปได้ ถ้าเดี๋ยวพี่แบบคลิกนิ้วขอพิซซ่าพี่ว่าพิซซ่าต้องมา มันเหมือนจีชอยเลยอะใครรู้จักร้านจีชอยปะ ไม่เคยเคยใครเคยได้ยินร้านจีชอยปะ จีชอยเป็นร้านแบบเขาเรียกว่าอะไรอะขายทุกอย่างที่สามย่าน เฮ้ยขอโทษเดินไปขอ เค เอฟ ซี อาม่าแกเขาเอาออกมาให้ได้อ่ะคือพวกเราลองแล้วทุกอย่างมาจริงๆแกบอกรอแป๊บนึงแล้วแกก็ไปหามาจนได้อ่ะเออเหมือนจีชอยมากร้านนี้ที่นี่โอเค กูไปไหนแล้วเนี่ยกลับมาไม่ได้แล้ว
มีภาครัฐกับเอ่อมีสองฝั่ง
เออ ใช่ใช่
เอกชน เอกชนกับ
ฉะนั้น ซี เอส อาร์ เนี่ยครับ อันนี้เป็น business ใช่ปะ อันนี้ เอ็น จี โอ เลยแหละ non profit อะค่ะ นะอันนี้ maximize profit ถูกปะ อันนี้เอ่อ social
แปลว่าอะไรครับ
อะไรครับ
Profit
profit profit ไม่รู้
Profit แปลว่าไม่รู้ผลประโยชน์
เก่งมากเออช่วยกันเก่งมากก็อันนี้แหละครับปัญหาปัญหาคือทำลายสิ่งแวดล้อมถูกไหมครับมี
ประโยชน์
environmental มี social impact นะคะฉะนั้นเนี่ยภาคธุรกิจถูกขอให้ทำ ซี เอส อาร์ Corporate Social Responsibility ขอให้มีความรับผิดชอบต่อสังคม ไม่ได้หมายความว่าเป็นบริษัทไฮโตไฮโซมีตังค์เยอะแยะไปหมดเลยแล้วสิ้นปีเนี่ยก็หัก ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไปปลูกป่า อันนี้ไม่ใช่คอนเซ็ปต์ ซี เอส อาร์ จริงๆ ซี เอส อาร์ จริงๆคือ ถ้าธุรกิจเราใช้แรงงานถูกต้องป่ะ โรงงานเราปล่อยน้ำเสียป่ะไปดูแลค่ะให้ธุรกิจเรามีผลกระทบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด หรือดูแลผลกระทบนั้นให้ดีที่สุดนะคะ
การตีความของบริษัทใหญ่ตอนนี้ในบ้านเราตีความ ซี เอส อาร์ ผิดความหมาย
พี่ว่ามันไม่ผิดหรอกค่ะเพียงแต่ว่า ประโยชน์มันคือตัวคืออะไรอ่ะคือคนมองว่าไหนๆฉันจะลงทุนทาง ซี เอส อาร์ แล้วเนี่ยฉันอยากให้คนรับรู้แล้วก็ผู้บริโภคมี ทัศนคติที่ดีต่อแบรนด์ฉันฉะนั้นเนี่ยคนก็เลยเอาไป
สร้างภาพลักษณ์
พอสมควรแต่ไม่ใช่ทุกองค์กรนะคะบ้านเรามีคนทำ ซี เอส อาร์ ดีๆเยอะมากเยอะมากนะคะที่ทำไม่ดีก็มีเยอะมากเช่นกันนะคะแล้วแต่ว่าใครจะเห็นตรงไหนมีทั้งสองฝั่ง
เออเล่าให้เล่าตัวอย่างสักสักที่ได้ไหมครับ
แกจะไป Active Citizen หรือแกจะไป ซี เอส อาร์ เออ
เออว่ะ
เออเดี๋ยวแกเก็บเก็บเวลาไว้ก่อนนะถ้าเหลือค่อยกลับมาป่ะเออ
มีเวลาตรงนี้กี่ชั่วโมง
อะไรนะ
มีเวลาตรงนี้กี่นาที กับพี่
อีกครึ่งชั่วโมงว่ะ
โอเคงั้นไปเรื่องนั้นนะ Active Citizen
ขอบได้ค่ะ รู้สึกเหมือนเป็นทาสยังไงไม่รู้อะ แค่มาไปทำคอมพิวเตอร์ที่ไม่สำเร็จให้แค่นี้มันสั่งแล้วสั่งอีกอะ
ไม่ยากนะเออ
ก็ถ้าถ้าถ้าด้านนี้โดนด้านนี้ก็โดนค่ะด้านนี้โดนบอกว่าให้มีความยั่งยืน sustainability เรื่องเรื่อง finance อะ ไม่งั้นมันทำงานต่อไม่ได้นะคะฉันไม่รู้น้องๆเกิดมาเคยได้ยินโมเดลที่ชื่อกิจการเพื่อสังคมยัง Social Enterprise เคยได้ยินแล้วนะคือตอนนี้ทั้งโลกเนี่ยขอ ให้มีโมเดลไฮบริดอะค่ะอยู่ตรงกลางเป็น Social Enterprise หมายความว่าฉันจะทำเพื่อสังคมแต่มีโมเดลธุรกิจมาสัก เหมือนใครเคยเห็น TOMS Shoes ป่ะคะเคยได้ยินป่ะ TOMS Shoes ก็เป็นอย่างนั้น TOMS Shoes เนี่ย เออเออใช่ไม่มีใครใส่เนาะตอนนี้โดนก๊อปไปทุกทุกประเทศเลย ถ้าใครสนใจก็ไป search ก็ได้ประเทศไทยมาขายมาแล้วนี่เข้าแล้ว
ซื้อคู่แจกคู่
เออใช่ TOMS Shoes เนี่ยค่ะ โมเดลคืออีตาเบรกอะค่ะเจ้าของอายุก็ไม่แก่มากไปเที่ยวอาร์เจนตินาไปเห็นเด็กเตะบอลไม่รู้ไปตามหาเมสซี่คนต่อไปหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่เห็นเด็กเตะบอลเท้าเปล่า ก็เลยแบบทำไมเด็กไม่มีรองเท้าใส่อยากจะให้เด็กที่จนๆมีรองเท้าใส่ก็เลยมาทำ TOMS Shoes เอาดีไซน์ของรองเท้าพื้นบ้านของอาร์เจนตินาเนี่ยค่ะมาผลิตเป็นรองเท้าแล้วก็โมเดลคือถ้าคนอเมริกันซื้อหนึ่งคู่ TOMS Shoes ก็จะเอารองเท้าทอมเนี่ยแหละไปบริจาคอีกหนึ่งคู่ ปีหนึ่งขายเป็นแสนคู่อ่ะเป็นเจ็ดแสนแปดแสนเป็นล้านทั่วโลกแล้ว นะคะแต่แต่คนที่ทำงานด้านโซเชียลก็ถาม TOMS Shoes ว่าคุณจะแก้ปัญหาอะไรอ่ะ เขาก็บอกเขาจะแก้ปัญหาเด็กไม่มีรองเท้าใส่ แล้วถามว่า ไอเด็กไม่มีรองเท้าใส่เนี่ยมันเกิดจากอะไร ใครรู้บ้าง
ไม่ตังค์ซื้อ
ไม่มีตังค์ซื้อมันจน แต่ทอมทอมไม่สนใจนะทอมไม่ได้แก้ปัญหาความจนของเด็ก ซึ่งถ้าถามว่าทอมทำได้มันทำได้นะ มันเงินเยอะมากอ่ะมันขายรองเท้าได้ปีละเจ็ดแสนแปดแสนคู่ แต่เขาไม่เอาเขาก็เอายังอยู่ที่แจกรองเท้าต่อไป ฉะนั้นคนในแวดวงสังคมก็จะแบบว่า เฮ้ยโมเดลแกดีมากเลย เป็น social enterprise ด้วยมีรายได้ทำเพื่อสังคมมีรายได้ด้วย แต่แกน่าจะคิดให้มันแก้ปัญหาที่มันแบบ ที่ root cause ที่รากฐานจริง ๆ นะคะ แต่ตอนนี้ทอมไปทำแว่นตาละ มีทอม glasses ละ แต่ก็ยังอยู่ตรงนั้นอยู่ หวังว่าสักวันหนึ่งจะลงมา โอเคปะอ้าวไอคนถามหายไปละ ซี เอส อาร์ ตกลงชัดไหมอะ ชัดนะ โอเค เมื่อกี้ต๊อบถามว่า
อ๋อเราถาม
ลืม
เราก็ลืมเหมือนกัน
ตัวอย่างซี
อ๋อตัวอย่างดี
เอส อาร์ดี
เดี๋ยว ซี เอส อาร์ เก็บไว้ก่อน
ๆเออก็ก็เลยก็เลย
เออ เก็บก่อน เก็บก่อนเออ
ปล่อยไปเลย
คนอื่นค่ะ เฮ้ย พี่ทำงานมาสิบปีต้องมีอะไรแชร์ได้บ้างดิ
มี ถามได้ครับเชิญคนอื่นถามได้
นี่ เออ ดีมาก คนอย่างเงี้ยจะมีอนาคต ไม่ได้สนใจแค่ตัวเองนะ ถามเพื่อนด้วยว่าเพื่อนจะมีอะไรจะถามไหม
อยากรู้ว่าพวกเอ่อทำที่เพื่อสังคมแบบแท้ๆอะค่ะเขาเริ่มเริ่มแรกเขา มีรายได้มาจากไหน
มีเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ อย่างมี ถ้าใครเคยเห็นเขาชื่ออะไรวะ เขาทำขาเทียมให้คนพิการอะอยู่อินเดีย โอ้โปรเจกต์ไฮโซมาก คนทำเนี่ยเคยเป็นผู้จัดอดีตผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์ของอินเดีย ไปทำ แต่ด้วยแกแบบแกมีทัศนคติว่าของดีของเพื่อสังคมต้องแจก ทั้งๆที่ถามว่าไอ้ขาเทียมเนี่ยถ้าทำให้มันถูกเนี่ย คนจนซื้อได้ปะ ซื้อได้ แต่ด้วยทัศนคติที่มันติดอยู่ว่าฉันจะไม่ขาย ฉันจะแจกฟรี ฉันไม่ต้องหาเงินมาทำหาเงินมาทำ เขาก็จะไปคุยกับคนที่มีเงินนะคะ จะคุยกับภาคธุรกิจ จะบริจาคเงินเป็น ซี เอส อาร์ ไหม หรือว่าคนที่มีเงินนอนๆอยู่แล้วเนี่ยบริจาคเถอะ ฉันจะเอาขาเทียมไปแจก แต่มันไปช้ามาก เพราะว่าไม่ยอมขาย เออฉะนั้นจะหาเงินยังไงขึ้นอยู่กับโมเดลค่ะ ถามว่าถ้าน้องเชื่อว่าทุกอย่างที่มีคุณค่า มีคนจ่ายอะ น้องก็จะถามไปเรื่อยๆว่าใครจะจ่าย เสมอ ถามว่าถ้าว่าวันนี้น้องมีไอเดียที่จะแก้ปัญหาจราจรแล้วไอเดียน้องเจ๋งจริง ราคาไม่แพงมาก มีคนจ่ายปะ มีค่ะ แต่หาเขาให้เจอ คือภาคภาคนี้มีเงินทำ พี อาร์ เยอะอะน้องรู้จักหมดเลย ไอ้ภาคนี้มีคนทำงานเยอะแต่ไม่มีตังค์ พี อาร์ นะ แต่ถ้าน้อง Google หาไปเรื่อยๆ มีค่ะ มีอยู่แล้ว อย่างตอนนี้ค่ะ อย่างปีที่ผ่านมาเนี่ย พี่ร่วมงานกับเบิร์กเล่ มหาลัยเบิร์กเล่ที่อเมริกาค่ะ คณะวิศวะ เขาขอโจทย์ปัญหาสังคมจากประเทศไทยไปตั้ง แล้วเขาให้เด็กเรียนวิศวะเนี่ยค่ะ หา solution ทำเป็นโปรเจกต์ตลอดเทอม ก็มีโปรเจกต์หนึ่งอะค่ะ ที่ เอาปัญหาไปจากลำปาง ปัญหาก็คือว่าหมอคนหนึ่งหมอปีเนี่ย เขาบอกว่าโรงพยาบาลขนาดต่ำกว่า ยี่สิบ เตียง คือโรงพยาบาลเล็กมากๆเนี่ยค่ะ เวลามีน้องทารกคลอดก่อนกำหนด คือถ้ามีใครในนี้ premature born ไหมคะ มีป่ะ ก่อนกำหนด มีใครคลอดก่อนกำหนดป่ะ ไม่รู้อีก ถามพ่อถามแม่บ้างไหม จะวันแม่เรา คือถ้าถ้ามีการคลอดก่อนกำหนดเนี่ยตามโรงพยาบาลก็ต้องทำยังไงคะ เออ เอาเด็กเข้าตู้อบ มีใครทราบไหมคะว่าไอ้ราคาตู้ incubator เครื่องเท่าไหร่ สามแสน ถามว่าโรงพยาบาลยี่สิบเตียงอะค่ะที่มีเด็กเกิดที่คลอดก่อนกำหนดปีละ สามถึงหก คนเนี่ยคุ้มไหมที่จะซื้อตัวละตู้ตัวละ สามแสนไปตั้ง ไม่คุ้มค่ะฉะนั้น practice ที่ทำกันก็คือว่าถ้ามีเด็กคลอดก่อนกำหนดเนี่ยเขาก็ transport เด็กคนเนี้ย ไปโรงพยาบาลใหญ่เพื่อไปเข้าตู้ แต่ปัญหาอยู่ตรงไหนรู้ปะคะ มันตายระหว่างขนส่งใช่ค่ะฉะนั้นถ้าจะไม่ให้เด็กตายระหว่างขนส่งทำไงรู้ไหมคะ เขาบอกว่าถ้าถ้ามีเครื่องอะไรสักอย่างหรือมีอุปกรณ์อะไรสักอย่างที่มันควบคุมอุณหภูมิไม่ให้เด็กหนาวให้อุณหภูมิมันอยู่สามสิบเจ็ดองศาตลอดเวลาเด็กจะไม่ตาย เออเด็กอันนี้ค่ะเป็นโจทย์ที่โยนให้เด็กเบิร์กเล่ทำเด็กเบิร์กเล่ก็ไปคิด ถุงนอนถุงบ้าบอของมันอะ หกเดือนอะไรเงี้ยคือเป็นถุงแล้วขอโทษนะคนทำหน้าอย่างไอ้ต๊อปเลยอะ เป็นเด็กห้าคนหน้าโหดๆแต่มาทำเรื่องแม่และเด็ก โหน่ารักมากพอจบโปรเจกต์ทุกคนมีแฟนหมดอะ เพราะว่าโปรเจกต์ทำให้เด็กทุกคนดูดีไม่ว่าจะหน้าตายังไงก็ตามและที่สำคัญคือพอเขาทำ prototype เสร็จอะค่ะคือทำตัวต้นแบบเสร็จหลังจากที่คุยกับพยาบาลคุยกับหมอคุยกับคนไทยคุยกับคนแอฟริกาให้ได้ความรู้คือจะแก้ปัญหาปัญหาหนึ่งเนี่ยคือคุณต้องมีความรู้อะไรบ้างอะ ทุกเรื่องเลยอะแม่และเด็กถูกป่ะการ medical ต่างๆนานา engineering พวก material อีกใช่ไหมคะแล้วก็ต้องทำ cost ให้ต่ำด้วยแล้วคิดถึง marketing ว่าจะขายยังไงที่จะเป็น solution สำหรับโรงพยาบาลเตียง ต่ำๆกว่ายี่สิบเตียงในประเทศโลกที่สามเนี่ยโอ้โหแบบคิดเยอะมากแต่สุดท้ายหกเดือนผ่านไปมี prototype แรกเขาไป pitch กับรู้จัก Clinton Initiative ปะ ไม่รู้จักแน่เลยพอบิลคลินตันเลิกเป็นประธานาธิบดีอะค่ะเขามาตั้งองค์กรสาธารณกุศลที่มีคนบริจาคเงินเยอะมากทำเรื่องโลกร้อนทำเรื่องสังคมเนี่ยค่ะเขาไป pitch ใน Clinton Initiative ก็ได้เงินทำก็มีแต่ไอเดียไม่มีอะไรเลยมี prototype อันเดียวแล้วได้ตังค์ก็ทำต่อกันไป เงินมีครับน้องอาจจะยังไม่เห็นแต่ถ้าน้องค่อยๆหาถามถามเนี่ยถามว่าวันนี้ถ้าน้องทำไอ้แอนิเมชันแมวเนี่ยออกมาดีมากๆอะ ถามว่า เอส ซี จี จะสนใจปะ เอส ซี บี โทษ จะสนใจไหม จะไปไหนเสีย เมื่อกี้พี่เปาก็เล่าแล้วว่าที่พี่เปามาก็เพราะว่ามีน้องที่ทำมาก่อนเราทำได้ดีถูกป่ะคะทุกอย่างที่มี value มีคนจ่ายค่ะ พี่ว่า active คือการมีส่วนร่วมอะ คือถ้าในอันนี้เป็นประเทศเราไงทุกคนนั่งเฉยก็ก็เฉยอะ เออมีส่วนร่วมหนึ่งละ น้องน้องถามอะไรก็ได้มันไม่โง่หรอก เพราะว่าพี่อาจจะโง่กว่า เนี่ยแล้วพี่ก็ทำแอนิเมชันไม่เป็นอะ สมัยนี้มันเคลียร์ด้วย
แล้วแบบว่านอกจากพวกโปรเจกต์ที่เป็นเรื่องของเทคโนโลยีอะที่เคยร่วมโปรเจกต์ของการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับศิลปะหรือเปล่า
ศิลปะน่าจะเยอะมากนะคะเยอะทีเดียวศิลปะเนี่ยมีใครเห็น initiative อันนี้พี่ไม่ได้ทำเองนะคะแต่ว่าเพื่อนที่เป็นเครือข่ายกันนะคะที่เมืองนอกอะทำเขาได้เงินจาก Volkswagen ใครใครเคยได้ยิน The Fun Theory ป่ะคะ ลอง search Google ดูค่ะเออเคยได้ดู The Fun Theory ป่ะ The Fun Theory เนี่ยถามคนทั่วไปว่ามีไอเดียจะแก้ปัญหาสังคมไหมอย่างมีอันนึงมี Speed Camera ลองไป search ดูนะไฮโซมากทีเดียว โปรเจกต์ชื่อ Speed Camera นี่ art เต็มๆเลยอะ art หรือเปล่าวะเอาเอาลองลองว่ามัน art ดูนะ สิ่งที่เขาทำก็คือว่าอันนี้เป็นไอเดียคนปกตินะคะเขาเสนอเข้าไปแล้วเผอิญว่าไอเดียมันดีมากก็เลยได้ทำทาง Volkswagen ลงเงินลงเงินให้ทำที่ทำก็คือว่าจะแก้ปัญหาจราจรว่าคนมันแบบ speed limit เขาเรียกอะไรวะ ขับเร็วเกินไปแล้วก็โดนโดนปรับโดนไอ้ ticket อะค่ะเขาก็เลยแทนที่ทำอย่างนั้นเนี่ยเอากล้องไปตั้ง แล้วก็ถ้าใครเอาเอาที่ตรวจจับความเร็วอะค่ะเซ็นเซอร์จับใครวิ่งเร็วกว่าที่กฎหมายกำหนดถ่ายรูป หรือว่าใครวิ่งอ่าไม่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 เกินเอาขอโทษค่ะเอาใหม่พูดผิด นี่เป็นถนนใช่ไหมแยกนี้มีปัญหาใช่ไหม ติดเลย ติดไอ้ speed camera ตัวหนึ่งถ่ายรูปทุกคนที่ผ่าน แล้วก็ตรวจจับความเร็ว ทีนี้ใครที่เกิน ระบบมันก็จะส่งไอ้ ticket ไปที่บ้านส่ง ค่าใบปรับใช่ปะเขาเรียกว่าอะไรวะ เออนั่นแหละนั่นแหละไปปรับที่บ้านก็ต้องจ่าย ทีนี้ถ้าใครขับไม่เกิน มันจะ run เป็นลอตเตอรี่ มันจะ run เป็นตัวเลขเลยครับแล้วคุณก็จะถูกรางวัลเพราะว่าคุณทำถูกกฎหมาย
หมายถึงว่า
ถามว่าโปรเจกต์นี้น่าสนใจยังไง
แต่ก็อยากถูกลอตเตอรี่
พี่ว่ามันเปลี่ยน pattern คือการทำเพื่อสังคมนะข้อหนึ่งที่สำคัญมากคือเวลาคุณสร้างความเปลี่ยนแปลงอะครับ ไม่ใครเดาออกว่าไอ้นี่คืออะไร art ปะ art เก่งมากใช่แล้ว
เฮ้ยก็เจ๋ง
สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเช่นถ้าพี่บอกว่าตื่นวันวันหนึ่งน้องตื่นเช้ามาน้องอยู่หอกันปะ หรืออยู่หอหรืออยู่บ้านก็ได้ตื่นเช้ามามีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งถูกรถชนหน้าหอเรา ถ้าเป็นน้องน้องเห็นน้องทำอะไรได้บ้าง ไปเหยียบซ้ำ กูว่ามองหน้ามันแล้วชัวร์น้องทำอะไรได้บ้างครับ เรียกโรงพยาบาล วันรุ่งขึ้นที่เดิมเลยมีเด็กโดนรถชนอีก ไม่ใช่คนเดิมโอ้ยไม่ไอ้บ้า ถ้ามีเด็กคนที่สองถูกรถชนที่เดิมเลยน้องเห็นอีกแล้วทำไงครับ
สงสารเขา
ย้ายออก active มากๆต้อง
นี่มันดึงจริงเหรอ
เออแค่